หญิงถึงดังขึ้นในป่าร้าง และสิ่งใดกำลังรอเขาอยู่ใต้เจดีย์โบราณ เรื่องราวนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะตอนจบคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แสงแดดยามเช้าสาดผ่านยอดไม้ในป่าลึก ลำแสงบางเบาแต่ใบไม้ที่ไหวตามลม เสียงนกร้องเจ้าจ้าลอยมากับสายลมเย็น กลิ่นดินเปียกหลังฝนเมื่อคืนยังติดอยู่ในอากาศ พระมินทูย่ำเท้าเปล่าช้าๆตามเส้นทางในป่า จีวรเปียกชื้นไปด้วยหยาดเหงื่อจากการเดินธุดงค์ ท่านหยุดพักใต้ต้นไทรใหญ่ หลับตานั่งขัดสมาธิสูดลมหายใจลึก แต่แล้ว เสียงกรงเล็บขูดกับพื้นดินดังขึ้นจากพุ่มไม้ แววตาเงาสัตว์แวววับใต้เงาใบไม้ ท่านลืมตามองไปรอบๆอย่างระวัง เสียงขู่ต่ำๆดังขึ้นใกล้เรื่อยๆ พระมินทูตั้งสติพยายามไม่แสดงความกลัว หมาจรตัวหนึ่งกำลังย่องเข้ามาช้าๆ ขนมันหยาบกระรุ่งกระริ่งดวงตาสีเหลืองจ้องไม่กระพริบ อีกตัวโผล่ออกมาด้านข้าง และอีกตัวตามมาติดๆจากด้านหลัง ตอนนี้มันล้อมท่านไว้โดยสมบูรณ์ พระมินทูยกมือพนมสวดเบาๆด้วยจิตแน่วแน่ แต่เสียงคำรามของฝูงหมาก็ดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบของป่าเสียงนั้นเหมือนระฆังเตือนภัย แล้วทันใดนั้น หมาตัวหน้าพุ่งเข้าใส่ ฟันมันแวววับกลางแสงเช้า พระมินทูเอนตัวหลบเพียงเสี้ยววินาที เสียงฟันกระทบผ้าจีวรดังแฉลบ แต่ก่อนที่หมาจะได้พุ่งซ้ำ เสียงหวีดสูงคล้ายเป่าขลุ่ยก็ดังมาจากลึกในป่า หมาทั้งฝูงชะงักหันไปทางเสียงนั้นราวกับถูกสะกด พระมินทูลุกขึ้นช้าๆดวงตาจับจ้องพุ่มไม้เบื้องหน้า และในพริบตา เด็กหญิงในชุดขาวปรากฏกายใต้แสงแดดอ่อน ผมยาวของเธอพลิ้วไหวเหมือนใบไม้ เธอไม่พูดสักคำแต่เพียงแค่ยื่นมือออกไป หมาทั้งหมดค่อยๆถอยหลังอย่างสงบ ก่อนจะหันหลังกลับและวิ่งหายไปในพงหญ้า พระมินทูยืนนิ่งใจเต้นแรง เด็กหญิงยิ้มให้เพียงนิดเดียว แล้วหมุนตัวหายเข้าไปในป่า เหมือนไม่เคยมีตัวตน แต่สิ่งที่ทำให้ท่านขนลุกยิ่งกว่าเสียงหมาจู่โจม คือรอยเท้าที่เธอทิ้งไว้บนพื้นดิน มันเป็นรอยเท้าเล็กๆ แต่มีกลีบบัวห้ากลีบซ้อนอยู่ใต้รอยเท้านั้น พระมินทูยกมือขึ้นสวด แต่เสียงในหัวกลับถามว่า เธอเป็นใคร พระมินทูยืนนิ่งอยู่นาน หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แม้ฝูงหมาจะหายไปแล้ว แต่เงาของความไม่เข้าใจยังล้อมรอบจิตใจของท่าน ท่านก้มมองรอยเท้าอีกครั้ง กลีบบัวห้ากลีบที่ปรากฏใต้ฝ่าเท้าเล็กๆ มันไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติก่อขึ้นได้เอง มันเป็นรอยศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง หรืออาจจะไม่ใช่จากโลกนี้ เสียงลมเริ่มเงียบ แม้นกที่เคยร้องในยามเช้าก็สงบปีก ทุกอย่างในป่าเหมือนหยุดหายใจ พระมินทูรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่ก็ไม่ใช่ความสงบที่ท่านคุ้นเคย มันเป็นพลังที่มีความหมาย ท่านตัดสินใจเดินตามทางที่เด็กหญิงหายไป ฝีเท้าท่านช้าแต่มั่นคง แม้จะเหนื่อยจากการถูกล้อมแต่ใจกลับนิ่งกว่าที่เคย เส้นทางในป่าลึกลงเรื่อยๆ พงหญ้าสูงปกคลุมรอบทางเดิน เสียงแมลงป่าดังเบาๆใต้ใบไม้ กลิ่นไม้เรื้อๆตีจมูกเหมือนควันไฟเก่า แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ ไม่มีรอยเท้าเด็กหญิงอีกเลย แม้แต่ใบไม้ก็ไม่กระเพื่อมตามทาง พระมินทูหยุดยืน หลับตาลงสวดบทแผ่เมตตาเบาๆ หวังว่าถ้าสิ่งที่ท่านพบเป็นดวงจิตที่หลงทาง เมตตาธรรมอาจนำพาเธอกลับสู่ทางสว่าง แต่ยังไม่ทันจบบทสวด เสียงน้ำไหลเบาๆดังขึ้น ท่านลืมตาหันไปทางเสียงนั้น และพบแสงสะท้อนของลำธารเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล ท่านเดินเข้าไปใกล้ ที่ริมลำธารใต้ต้นไม้ใหญ่ มีศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่ง สภาพโทรมแต่สะอาดอย่างประหลาด ไม่มีฝุ่นไม่มีใบไม้เกาะ ในศาลนั้นมีรูปปั้นเด็กหญิงถือดอกบัว ใบหน้าอ่อนโยนแต่ในตากลับเต็มไปด้วยความลับ พระมินทูนั่งพับเพียบเบื้องหน้ารูปปั้น มือประนมจรดหน้าผาก หากสิ่งใดที่กระผมพึงเห็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ปรากฏสัจธรรมให้ข้าพเจ้ารับรู้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์และทางธรรม ทันใดนั้นลมพัดแรงจากทุกทิศ ใบไม้ฟุ้งกระจายคล้ายพายุ ท่านหลับตาทันทีจิตแน่วแน่ เสียงกระซิบบางอย่างลอดเข้ามาในจิต อย่ากลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น ก็คือสิ่งที่คอยปกป้อง เสียงนั้นนุ่มนวลเหมือนมาจากความฝัน ท่านลืมตารูปปั้นยังคงอยู่ แต่รอบศาลมีรอยเท้ากลีบบัวจำนวนมากปรากฏ วนล้อมศาลเหมือนไร่รำ และใต้ฐานศาลมีผ้าเก่าๆห่อหุ้มบางสิ่งอยู่ พระมินทูหยิบมันขึ้นมา เป็นห่อผ้าสีแดงผืนเล็ก ภายในมีลูกปัดหินสีเขียวอมทอง และใบไม้แห้งที่ยังไม่กรอบเหมือนเพิ่งหล่นมา ท่านรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดา นี่คือเครื่องรางหรือวัตถุบูชาโบราณ ที่ถูกซ่อนหรือเก็บรักษาไว้อย่างจงใจ ท่านพนมมืออีกครั้ง และกล่าวว่า หากนี่เป็นของผู้ใดหรือมีหน้าที่ใด ขอให้ข้าพเจ้ารู้เจตนาเพื่อจะไม่ล่วงเกินโดยไม่ตั้งใจ เงียบ แต่จู่ๆใต้รากไม้ข้างศาลมีเสียงเหมือนสิ่งของตกกระทบหิน พระมินทูลุกขึ้นเดินไปสำรวจอย่างระมัดระวัง ใต้รากไม้ มีเศษผ้าจีวรเก่าถูกฝังไว้บางส่วน และสิ่งที่อยู่ใกล้กันนั้นคือบาตรพระ แตกหักเป็นเสี่ยงๆแต่ยังเห็นลวดลายจารึก ลวดลายนั้นเขียนว่า มินทู ท่านตัวแข็งทันที บาตรใบนี้มีชื่อของท่าน แต่ท่านไม่เคยทำบาตรหาย และนี่ไม่ใช่บาตรที่ท่านใช้อยู่ พระมินทูย่อเข่าลงชะโงกหน้าดูใกล้ๆหัวใจเต้นแรง แต่สิ่งที่ทำให้ลมหายใจของท่านสะดุด คือลายมือจารึกด้านในบาตร มันเขียนว่า ผู้กลับมาต้องเผชิญหน้าอดีตที่ยังไม่จบ ท่านผงะถอยหลัง แต่ไม่ทันไร เงาเด็กหญิงในชุดขาวก็ปรากฏอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงข้ามลำธาร ริมผืนน้ำที่สะท้อนภาพสว่างวาบ ครั้งนี้เธอไม่ได้ยิ้ม แต่จ้องลึกเข้ามาในดวงตาท่าน ราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง ริมฝีปากขยับเบาๆแม้ไม่ได้ยินเสียง แต่พระมินทูอ่านข้อความจากปากเธอได้ชัด ท่านลืมสิ่งที่เคยสัญญาไว้หรือไม่ ทุกอย่างหมุนวนในหัว ภาพจำในอดีตผุดขึ้นเหมือนฟ้าแลบ ภาพของพระหนุ่มผู้ถือบาตร ภาพของเด็กหญิงที่หลงทางกลางป่า ภาพของคำสัญญาที่ไม่เคยถูกเติมเต็ม แต่ก่อนที่ท่านจะนึกต่อ เสียงฟ้าร้องคำรามทั่วทั้งป่า ฝนตกลงมาอย่างกระทันหัน สายฝนหล่นแรงจนมองอะไรไม่ชัด พระมินทุยกจีวรบังหน้า เดินกลับไปที่ศาลไม้ แต่เมื่อท่านไปถึง รูปปั้นเด็กหญิงหายไปแล้ว เหลือเพียงดอกบัวขาวบานหนึ่งวางอยู่ ตรงจุดที่รูปปั้นเคยตั้ง แม้ฝนจะตกแรง แต่ดอกบัวนั้นไม่เปียกแม้แต่หยดเดียว ท่านยืนอยู่กลางสายฝน นิ่งไม่ขยับ ปล่อยให้หยาดน้ำชะล้างตัว แต่ภายในใจกลับร้อนรุ่ม คำถามมากมายผุดขึ้นมา เธอคือใคร อะไรคือคำสัญญาที่ถูกลืม และทำไมทุกอย่างจึงโยงมายังชื่อของท่าน ดอกบัวนั้นสั่นเบาๆตามแรงลม และเสียงหนึ่งกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งก่อน ไม่ใช่ในหัว แต่เป็นเสียงจริงที่ดังมาจากป่า ทางที่ท่านเลือกเดิน ไม่ใช่ทางเดียวกับที่ท่านเคยสัญญาไว้ พระมินทูยืนนิ่งฟังเสียงนั้นสะท้อนจากทุกทิศทาง ไม่รู้ว่ามันมาจากฟ้าดินหรือจากข้างในหัวใจของท่านเอง แต่คำพูดนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน ไม่ใช่ทางเดียวกับที่ท่านเคยสัญญาไว้ ท่านหลับตารวบรวมลมหายใจ ภาพในอดีตผุดขึ้นอีกครั้งราวกับมีใครเปิดม่านความทรงจำ ใบหน้าของพระหนุ่มในอดีตที่หน้าคล้ายตัวท่าน เด็กหญิงในชุดขาววิ่งอยู่กลางป่าพร้อมเสียงร้องไห้สะอื้น มือของพระหนุ่มเอื้อมไปแตะไหล่เธอและกล่าวเบาๆ อย่ากลัวเลยลูกอาตมาจะไม่ทิ้งเจ้า ประโยคนั้น มันดังขึ้นชัดเจนจากความทรงจำที่ท่านไม่รู้ว่าตนเองเคยมี พระมินทูลืมตาอีกครั้ง ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองเบาๆ แสงแดดจางๆเริ่มสาดผ่านม่านเมฆอีกครั้ง ท่านก้มลงเก็บดอกบัวขาวนั้นไว้ในมือ กลีบมันนุ่มราวกับเพิ่งเด็ดจากต้น แต่ไม่มีก้านไม่มีรอยฉีกขาด ท่านนำดอกบัวนั้นขึ้นแนบหน้าผาก พร้อมหลับตาและกล่าวในใจ หากข้าพเจ้าลืมคำสัญญาใดไว้ ขอจงโปรดนำพาข้ากลับไปเพื่อชดใช้หรือรับรู้ความจริงนั้นเถิด ลมหายใจของท่านค่อยๆลึกขึ้น หัวใจเริ่มสงบแม้จะยังไม่เข้าใจทุกสิ่ง แต่ท่านรู้ว่าการเดินธุดงค์ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การฝึกจิต แต่มันคือการเดินทางเพื่อปลดปล่อยบางสิ่งที่ผูกพันกับวิญญาณ พระมินทูห่อดอกบัวด้วยผ้าแดงผืนเล็ก เก็บรวมไว้กับลูกปัดสีเขียวอมทอง จากนั้นก็เดินกลับไปที่ลำธารเพื่อชำระกายและจิตใจ ขณะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นใส ท่านมองเงาสะท้อนของตนเองในผิวน้ำ แต่ในเงานั้นไม่ใช่ใบหน้าของพระในวัยปัจจุบัน กลับเป็นใบหน้าของชายหนุ่มผมยาว ในชุดขาวโบราณยืนอยู่ในท่าเดียวกัน ดวงตาเศร้าลึกและมีคราบน้ำตาไหลอาบแก้ม พระมินทูสะดุ้งเฮือกลุกขึ้นยืน แต่เงานั้นหายไปแล้ว ผิวน้ำกลับมาเรียบสนิท ขณะหันกลับไปยังทางเดิน ท่านพบว่าทางที่เคยเดินผ่านมา เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีร่องรอยของศาล ไม่มีลำธาร ไม่มีต้นไม้ต้นเดิม ทุกอย่างเปลี่ยนไป เหมือนท่านถูกนำเข้าสู่มิติใหม่ของป่า ใบไม้ที่นี่เป็นสีหม่น กลิ่นอากาศเปลี่ยนเป็นกลิ่นหอมจางๆคล้ายธูปโบราณ และเงาของต้นไม้สูงเรียงรายเหมือนกำแพง พระมินทูเดินช้าๆ โดยไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นที่ใด แต่จิตใจไม่หวั่นไหว เพราะท่านรู้ว่าทุกย่างก้าวในตอนนี้กำลังนำพาไปสู่คำตอบ หลังจากเดินผ่านแนวไม้หนาทึบ ท่านมาถึงลานกว้างกลางป่า มีเสาไม้สูงตั้งล้อมรอบเจดีย์เก่าๆ เจดีย์นั้นทรุดโทรมแต่ยังคงสง่า ราวกับยืนเฝ้าอะไรบางอย่างมาเป็นร้อยปี พระมินทูยกมือขึ้นพนม ขณะเดินเข้าไปใกล้ ลมเย็นปะทะใบหน้า และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ท่านเคยอยู่ที่นี่ในคืนที่ไฟไหม้ครั้งนั้น ท่านหยุดฝีเท้าทันที หัวใจเต้นแรง แม้ไม่รู้ว่าคำว่าไฟไหม้คือเหตุการณ์ใด แต่คำพูดนั้นกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างที่ลึกและแรงมาก ในวินาทีนั้นเอง เสียงไม้แตกเสียงเปลวเพลิงเสียงร้องไห้ และกลิ่นควันปรากฏขึ้นทันทีในความรู้สึก เหมือนภาพลวงตากำลังซ้อนเข้ามาในโลกจริง พระมินทูทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นหายใจถี่ ภาพในหัวคือวัดเล็กๆกลางป่า พระหลายรูปวิ่งหนีไฟที่โหมไหม้ศาลาหลวง เสียงเด็กผู้หญิงกรีดร้องจากในกุฏิไม้ และชายคนหนึ่ง กำลังลังเลอยู่หน้ากองไฟ เขาคือพระหนุ่มผู้นั้น กำลังตัดสินใจว่าจะช่วยเด็กหญิงหรือหนีตาย แต่อีกเสียงดังขึ้น เสียงของผู้เฒ่าภิกษุผู้เคร่ง ตะโกนว่าปล่อยเธอไปเถิดชีวิตเจ้าสำคัญกว่า เธอมีกรรมของเธอเจ้าไม่ต้องแบกมันไว้ ชายหนุ่มถอยหลัง ก่อนจะวิ่งหนีออกจากวัด ปล่อยเสียงร้องของเด็กหญิงไว้ข้างหลัง เปลวไฟกลืนกินทุกอย่าง รวมทั้งศาลา กุฏิ และเสียงสะอื้นสุดท้ายของเธอ พระมินทูเบิกตาโพลง เหงื่อไหลอาบใบหน้าแม้ในอากาศเย็น ข้าคือผู้นั้นงั้นหรือ เสียงในใจดังขึ้นเอง เงาเด็กหญิงในชุดขาวปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เธออยู่ตรงหน้าเจดีย์ ดวงตาไม่เศร้าอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอกล่าวโดยไม่ขยับปาก แต่เสียงของเธอชัดเจนในใจพระมินทู ท่านไม่ได้หนีเพราะความกลัว แต่เพราะท่านยังไม่พร้อมที่จะรู้จักตัวเอง บัดนี้เวลานั้นมาถึงแล้ว จงกลับไปวางกรรมที่ท่านเคยถือไว้ ดอกบัวในผ้าแดงเริ่มเรืองแสง ลูกปัดสีเขียวอมทองสั่นเบาๆ พระมินทูยกมือขึ้น พร้อมกล่าวสาธุเบาๆ แสงสว่างพุ่งออกจากมือของท่าน ดอกบัวลอยขึ้นกลางอากาศ และสลายกลายเป็นแสงดาวนับร้อย โอบล้อมเจดีย์ไว้ราวกับม่านแห่งการให้อภัย เสียงลมเงียบลง กลิ่นควันหายไป เจดีย์เริ่มสว่างขึ้นทีละนิด รอยยิ้มของเด็กหญิงปรากฏอย่างสงบ และเธอก็ค่อยๆเลือนหาย พร้อมเสียงสุดท้าย ที่ดังอยู่ในใจของพระมินทู ขอบคุณที่กลับมา พระมินทูยืนนิ่งอยู่นานใต้เจดีย์โบราณนั้น แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะเงียบสงบ แต่ภายในใจกลับปั่นป่วน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยบางอย่างที่เกินจะอธิบายด้วยคำพูด ความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามานั้น ทั้งคมชัดและสะเตือนใจ เขาเห็นภาพของตัวเองในอดีต ยืนอยู่ต่อหน้าไฟที่โหมกระหน่ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงยังคงดังก้องในหัว แม้เวลาจะผ่านไปนับร้อยปีในภพใหม่ จิตวิญญาณกลับไม่เคยลืม สิ่งที่เคยเกิดขึ้นยังคงผูกพันแน่นเหนียว พระมินทูยกมือไหว้เจดีย์อีกครั้ง พร้อมกับเอ่ยเสียงเบา หากข้าพเจ้ามีกรรมใดที่ก่อไว้ในอดีต ขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาสแก้ไขและรับผลของมันด้วยสติ ลมเย็นพัดผ่านอย่างอ่อนโยน ใบไม้รอบตัวสั่นไหวพร้อมกัน เสมือนธรรมชาติรับฟังคำขอของท่าน ทันใดนั้นเอง ใต้ฐานเจดีย์ที่เคยนิ่งเงียบ เกิดเสียงคล้ายหินเคลื่อน พื้นดินเริ่มสั่นเล็กน้อย พร้อมกับแสงสีทองสว่างขึ้นจากรอยแยก พระมินทูก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่ไม่หลบหนี สายตาจับจ้องไปยังจุดที่แสงพวยพุ่งพุ่งออกมา แสงนั้นไม่แสบตา แต่มันอบอุ่นเหมือนแสงจากใจของแม่ จากรอยแยกใต้ฐานเจดีย์ กล่องไม้เล็กๆค่อยๆลอยขึ้นมา ฝาไม้มีอักษรโบราณจารึกไว้ว่า สัจจะที่ยังไม่ถูกลืม พระมินทูประคองกล่องไม้อย่างอ่อนโยน เมื่อนิ้วสัมผัสตัวอักษรนั้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แม้เสียงลมหายใจของตนเองก็แทบไม่ได้ยิน ท่านเปิดกล่องอย่างช้าๆ ภายในมีเพียงกระดาษพื้นเก่าแผ่นหนึ่ง และสายสร้อยลูกปัดที่เหมือนกับลูกปัดที่พบก่อนหน้า กระดาษนั้นเขียนด้วยอักษรไทยโบราณว่า สัญญาระหว่างสองดวงจิต ที่เคยพบกันท่ามกลางไฟ หนึ่งให้คำมั่นจะไม่ทอดทิ้ง อีกหนึ่งยอมวางใจให้ชีวิต แม้ชาตินี้จะไม่อาจอยู่ร่วม ขอให้ในกาลหน้าได้พบกันในแสงธรรม ดวงตาพระมินทูหรือน้ำตา ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจได้กลับมาจดจำสิ่งที่ขาดหาย สัจนั้นไม่เคยหายไปจากจักรวาล สายสร้อยลูกปัดในกล่องเรืองแสงเบาๆ ท่านหยิบมันขึ้นมาสวมไว้ที่คอ ทันใดนั้นภาพรอบตัวก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เจดีย์เก่าเริ่มเปลี่ยนรูป จากหินทรุดโทรมกลายเป็นเจดีย์ใหม่เอี่ยม ป่ารอบตัวกลับกลายเป็นลานธรรม มีพระหลายรูปนั่งเจริญภาวนาอยู่โดยรอบ เสียงสวดมนต์เบาๆดังก้องไปทั่วบริเวณ กลิ่นหอมของดอกไม้และธูปโชยมาแตะจมูก พระมินทูยืนนิ่งกลางลาน ขณะเดียวกันพระรูปหนึ่งเดินตรงมาหา ใบหน้าเปี่ยมเมตตาดวงตาสงบ กล่าวกับท่านว่า เจ้าจำได้แล้วใช่ไหมมินทู พระมินทูพนมมือไหว้ด้วยความเคารพ ข้าจำได้แล้วขอรับ ข้าเคยละทิ้งเธอในคืนแห่งไฟ และคำสัญญาที่ข้าเคยให้ไว้ข้าไม่เคยรักษา พระรูปนั้นยิ้มอ่อนๆและกล่าวว่า แต่เจ้ากลับมา เจ้ากลับมาหาความจริง และเจ้าก็ได้เลือกแสงมากกว่าความกลัว ลานธรรมสว่างขึ้นเรื่อยๆดวงดาวเริ่มตกลงมาจากฟ้าเหมือนหิมะเรืองแสง และตรงหน้าพระมินทู เงาของเด็กหญิงค่อยๆปรากฏ เธอไม่ได้เศร้า ไม่ร้องไห้ และไม่กล่าวโทษ มีเพียงรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยการให้อภัย เธอยื่นมือออกมา พระมินทูเอื้อมมือไปแตะปลายนิ้วเธอ และในจังหวะนั้นเอง แสงรอบตัวก็เปล่งประกายเจิดจ้า ท่านไม่ได้ลืมตาอีก แต่รู้สึกถึงความสงบอย่างลึกซึ้ง ทุกเสียงดับลงเหลือเพียงการเต้นของหัวใจ ที่ผสานกับเสียงของธรรมชาติ ท่านได้รู้แล้วว่าการให้อภัยมิใช่เพียงการปล่อยคนอื่น แต่คือการปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีต และในการเดินธุดงค์นี้ แม้ท่านไม่ได้พบป่าที่แค่มีต้นไม้ แต่ท่านได้พบป่าในใจ ที่ซับซ้อนรกร้างและรอคอยการเยียวยา ท่านยิ้มอย่างเงียบๆแม้ไม่รู้ว่าก้าวต่อไปจะพบอะไร แต่ใจกลับมั่นคง เพราะสัจจะได้ถูกเติมเต็มแล้ว หลังจากแสงสว่างจางหาย พระมินทูลืมตาขึ้นท่ามกลางป่าที่คุ้นตา ศาลเล็กๆที่เคยพบกลับมาอยู่ตรงหน้า ลูกหมาจรจัดนอนหลับสนิทใต้ร่มไม้ใกล้ หาหะ ท่านมองมันด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะเดินไปวางเศษอาหารไว้ข้างๆอย่างเงียบ หาหะ ลมหายใจของพระมินทูเบาสเบา แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องทะลุหมอกเช้า เสียงนกร้องระงมจากยอดไม้ ทุกสิ่งเหมือนเดิมแต่หัวใจของท่านเปลี่ยนไป เมื่อเดินออกจากป่านั้นอีกครั้ง ท่านไม่ได้แบกความสงสัยหรือความรู้สึกผิดอีกต่อไป แต่ท่านพกพาสัจความเข้าใจและความเมตตา ไว้เป็นเสบียงในทางธรรมต่อไป และในทุกก้าวเดินที่เหลืออยู่ในชีวิตภิกษุรูปนี้ คือก้าวแห่งความสงบ และการปล่อยวางอย่างแท้จริง พระมินทูยืนนิ่งอยู่นานใต้เจดีย์โบราณนั้น แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะเงียบสงบ แต่ภายในใจกลับปั่นป่วน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยบางอย่างที่เกินจะอธิบายด้วยคำพูด ความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามานั้น ทั้งคมชัดและสะเตือนใจ เขาเห็นภาพของตัวเองในอดีต ยืนอยู่ต่อหน้าไฟที่โหมกระหน่ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงยังคงดังก้องในหัว แม้เวลาจะผ่านไปนับร้อยปีในภพใหม่ จิตวิญญาณกลับไม่เคยลืม สิ่งที่เคยเกิดขึ้นยังคงผูกพันแน่นเหนียว พระมินทูยกมือไหว้เจดีย์อีกครั้ง พร้อมกับเอ่ยเสียงเบา หากข้าพเจ้ามีกรรมใดที่ก่อไว้ในอดีต ขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาสแก้ไขและรับผลของมันด้วยสติ ลมเย็นพัดผ่านอย่างอ่อนโยน ใบไม้รอบตัวสั่นไหวพร้อมกัน เสมือนธรรมชาติรับฟังคำขอของท่าน ทันใดนั้นเอง ใต้ฐานเจดีย์ที่เคยนิ่งเงียบ เกิดเสียงคล้ายหินเคลื่อน พื้นดินเริ่มสั่นเล็กน้อย พร้อมกับแสงสีทองสว่างขึ้นจากรอยแยก พระมินทูก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่ไม่หลบหนี สายตาจับจ้องไปยังจุดที่แสงพวยพุ่งพุ่งออกมา แสงนั้นไม่แสบตา แต่มันอบอุ่นเหมือนแสงจากใจของแม่ จากรอยแยกใต้ฐานเจดีย์ กล่องไม้เล็กๆค่อยๆลอยขึ้นมา ฝาไม้มีอักษรโบราณจารึกไว้ว่า สัจจะที่ยังไม่ถูกลืม พระมินทูประคองกล่องไม้อย่างอ่อนโยน เมื่อนิ้วสัมผัสตัวอักษรนั้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แม้เสียงลมหายใจของตนเองก็แทบไม่ได้ยิน ท่านเปิดกล่องอย่างช้าๆ ภายในมีเพียงกระดาษผืนเก่าแผ่นหนึ่ง และสายสร้อยลูกปัดที่เหมือนกับลูกปัดที่พบก่อนหน้า กระดาษนั้นเขียนด้วยอักษรไทยโบราณว่า สัญญาระหว่างสองดวงจิต ที่เคยพบกันท่ามกลางไฟ หนึ่งให้คำมั่นจะไม่ทอดทิ้ง อีกหนึ่งยอมวางใจให้ชีวิต แม้ชาตินี้จะไม่อาจอยู่ร่วม ขอให้ในกาลหน้าได้พบกันในแสงธรรม ดวงตาพระมินทูหรือน้ำตา ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจได้กลับมาจดจำสิ่งที่ขาดหาย สัจนั้นไม่เคยหายไปจากจักรวาล สายสร้อยลูกปัดในกล่องเรืองแสงเบาๆ ท่านหยิบมันขึ้นมาสวมไว้ที่คอ ทันใดนั้นภาพรอบตัวก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เจดีย์เก่าเริ่มเปลี่ยนรูป จากหินทรุดโทรมกลายเป็นเจดีย์ใหม่เอี่ยม ป่ารอบตัวกลับกลายเป็นลานธรรม มีพระหลายรูปนั่งเจริญภาวนาอยู่โดยรอบ เสียงสวดมนต์เบาๆดังก้องไปทั่วบริเวณ กลิ่นหอมของดอกไม้และธูปโชยมาแตะจมูก พระมินทูยืนนิ่งกลางลาน ขณะเดียวกันพระรูปหนึ่งเดินตรงมาหา ใบหน้าเปี่ยมเมตตาดวงตาสงบ กล่าวกับท่านว่า เจ้าจำได้แล้วใช่ไหมมินทู พระมินทูพนมมือไหว้ด้วยความเคารพ ข้าจำได้แล้วขอรับ ข้าเคยละทิ้งเธอในคืนแห่งไฟ และคำสัญญาที่ข้าเคยให้ไว้ข้าไม่เคยรักษา พระรูปนั้นยิ้มอ่อนๆและกล่าวว่า แต่เจ้ากลับมา เจ้ากลับมาหาความจริง และเจ้าก็ได้เลือกแสงมากกว่าความกลัว ลานธรรมสว่างขึ้นเรื่อยๆดวงดาวเริ่มตกลงมาจากฟ้าเหมือนหิมะเรืองแสง และตรงหน้าพระมินทู เงาของเด็กหญิงค่อยๆปรากฏ เธอไม่ได้เศร้า ไม่ร้องไห้ และไม่กล่าวโทษ มีเพียงรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยการให้อภัย เธอยื่นมือออกมา พระมินทูเอื้อมมือไปแตะปลายนิ้วเธอ และในจังหวะนั้นเอง แสงรอบตัวก็เปล่งประกายเจิดจ้า ท่านไม่ได้ลืมตาอีก แต่รู้สึกถึงความสงบอย่างลึกซึ้ง ทุกเสียงดับลงเหลือเพียงการเต้นของหัวใจ ที่ผสานกับเสียงของธรรมชาติ ท่านได้รู้แล้วว่าการให้อภัยมิใช่เพียงการปล่อยคนอื่น แต่คือการปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีต และในการเดินธุดงค์นี้ แม้ท่านไม่ได้พบป่าที่แค่มีต้นไม้ แต่ท่านได้พบป่าในใจ ที่ซับซ้อนรกร้างและรอคอยการเยียวยา ท่านยิ้มอย่างเงียบๆแม้ไม่รู้ว่าก้าวต่อไปจะพบอะไร แต่ใจกลับมั่นคง เพราะสัจจะได้ถูกเติมเต็มแล้ว หลังจากแสงสว่างจางหาย พระมินทูลืมตาขึ้นท่ามกลางป่าที่คุ้นตา ศาลเล็กๆที่เคยพบกลับมาอยู่ตรงหน้า ลูกหมาจรจัดนอนหลับสนิทใต้ร่มไม้ใกล้ หาหะ ท่านมองมันด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะเดินไปวางเศษอาหารไว้ข้างๆอย่างเงียบ หาหะ ลมหายใจของพระมินทูเบาสเบา แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องทะลุหมอกเช้า เสียงนกร้องระงมจากยอดไม้ ทุกสิ่งเหมือนเดิมแต่หัวใจของท่านเปลี่ยนไป เมื่อเดินออกจากป่านั้นอีกครั้ง ท่านไม่ได้แบกความสงสัยหรือความรู้สึกผิดอีกต่อไป แต่ท่านพกพาสัจความเข้าใจและความเมตตา ไว้เป็นเสบียงในทางธรรมต่อไป และในทุกก้าวเดินที่เหลืออยู่ในชีวิตภิกษุรูปนี้ คือก้าวแห่งความสงบ และการปล่อยวางอย่างแท้จริง